ปิดด้วยนะคะพี่น้องนะคะ 118 บาทนะคะ ทักไปได้ที่เพจหมอลำใจเกินร้อยได้เลยนะคะ อยากกินลิขสิทธิ์เนาะ อาจจะแบบท้ายๆกันอยู่อาจจะบ่ปะติดปะต่อปานใดนะคะ จะเสียวสาดด้วยพี่น้อง เอาสาดมาด้วยว่าจะปูแต่ว่ากลัวสาดหาย มันเป็นขี้ดินทรายไหมคะก็เลยซื้อเสื่อพลาสติก รอพี่บาสแห่เสร็จ เราก็จะมากินข้าวนะคะ บรรยากาศภายในงานของพี่น้องร้านค้าร้านขายนะคะ ก็ มากันเยอะแล้ว ซื้อเลยเด้อพี่น้องสำหรับคนที่เขามาแล้วก็หิวข้าวนะคะ ร้านตำบักหุ่งร้านปลาหมึกย่าง ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะก็พร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะคะ ร้านยาหม่อง บรรยากาศภายในงานนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นบ่คนก็เริ่มทยอยพากันเข้ามาแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้น่าจะพาเพิ่นมีโต๊ะจีนด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่นก็จะมีแบบวงดนตรีเด็กๆโอ้ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
เพิ่นแห่แล้วเหรอบ่คะ
แพ้แล้วครับมาฮอดแล้วด้วยครับ FC ถามมาเห็นกับสาวเบียร์ไปมาครับเห็นแล้วครับ
เห็นแล้วค่ะ
คือ
เรื่องสารออบอยู่
อ่านจอ
มาที่ผู้สัตว์คิดได้ใจมันหลายพอดูก็เลยถือสารพลาสติกปู
อาจารย์บ้านเอาอาจารย์ไปเก็บอยู่
อ๋อ
อาจารย์อันพ่อหวังเขาจะไปต้องพุ่งต่อ
โอ้แม่นจ่าเห็นเพิ่นว่าอยู่เห็นไปดูว่ามา
เอาเห็นแล้วครับ
จ้า
ที่มันได้เห็น
พ่อกันแล้วนะทุกคน
พอกันแล้วพอกันแล้วเป็นได้ยักคลิปเรามัน
วันนี้ได้ประมาณ6คลิปแล้วค่ะ
โอ้ผม
วันนี้ได้คลิปที่7เนี่ยล่ะ
แต่ว่า
วันนี้เป็นพานอนบัตรกันเลยบ่ค่อยมีหยังให้ FC ได้เบิ่ง
มันคือนี่ อยู่ว่าปีเนาะ
ค่ะ
ว่าปีแล้วก็มาต่อที่นี่มือเรา
แม่นจ้ะ ฮะ
มืออยู่ไหน
เอื้อนอยู่อัน บ้านน้องตากบ่ อยู่เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดค่ะ
เอาเห็นเลย
ค่ะ
อ๋อเอาพี่น้องเป็นกำลังใจ ให้สาวเบียร์เกินบาท30,000เท่าไหร่แล้วเนี่ย
32,800 ค่ะ
32,000นะครับ คลิปคนฝันนี่พี่น้อง เพื่อนมันเป็นเศร้า
แม่นจ้ะเพิ่นไม่ได้
เพื่อนอีกคนก็หลายเป็นมา
ไลฟ์ค่ะ
เอา
วันนี้ก็สิไลฟ์เองอยู่นี่ค่ะว่า
แล้วที่กัน
แม่เพิ่นถานั่งเบิ่งหมอลำแล้วแม่ไว้ที่ตัดพันแล้วอยู่ เพิ่นมานั่งถาแต่บ่าย 3พุ่นน่ะ เพิ่นมาแล้วบ่ค่ะ เพิ่นทางใดแล้วเนาะ
ไว้รับเป็นที่แล้ว
เพิ่นว่าที่เขาหอมปลาแดกมาว่าสิตำบักหุ่งละมื้อนี้นะ
เดี๋ยวจะไปกินเอาเดี๋ยวจะไปกินเอา
จ้า
เอาเซฟไปเก็บตัว
จ้า พอได้รู้จอดรถไปนี่นี่
มาดูบรรยากาศ
จ้า
วันนี้เห็น จอยรับเชิญ
แม่นค่ะ
ของเพชรพลอยมากเลยก็ดิ
บ่รู้ว่ามาบ่แต่ว่า ซอแอนขึ้นมาอยู่ เดี๋ยววันนี้จะถ่าย ซอแอนให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะว่า FC พี่น้องถามหาหลายนะคะเดี๋ยวมันจะได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะ เราจะมาเบิ่งบรรยากาศหน้างานก็สิประมาณนี้ละค่ะ เราจะเอาสาดไปเก็บแต่ว่าไอ้บานนะ เพิ่นว่าไอ้บานเอาแสบไปเก็บ ก็สิบ่โอ้
ร้านมาจากที่ไรกัน
จ้า เอาเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ